สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและ FC ทุกท่านผมโกแก่บ้านค่าย หลังจากที่ผมห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะก็เหมือนเดิมครับผมนะติดภารกิจช่วงนี้นะ ติดงานติด เดินทางต่างจังหวัดนะครับผมนะ แล้วก็ผมขอขอบคุณ นะครับผม FC นะครับผมทุกท่านนะครับที่สั่งหัวเหยื่อกับทางโกแก่บ้านค่ายนะครับผมนะ หัวเหยื่อที่ทาง FC ได้สั่งไปก็จะมี มะขวิดนะหัวกล้วยหมักนะ แล้วก็หัวละมุดนะผมนะสามหัวนี้นะถ้าที่ FC สั่งมาเยอะนะผมนะผมขอขอบคุณมากครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะผมมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะ หมายที่จะตกในวันนี้นะก็ก่อนถึง สวนอาหารไหลวิวนะก่อนถึงสวนอาหารไหลวิวนะผมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะ สำหรับหัวเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นหัวกล้วยนะหัวกล้วยที่ทางผมได้หมักไว้ประมาณ2 ปีแล้วนะ ก็เลยลองเปิดใช้ดูนะผมวันนี้นะ ส่วนสมก็จะมีส่วนผสมพื้นๆนะพื้นๆนะผมนะ ถ้า FC ท่านใดอยากรู้ก็ติดต่อมาผมนะถามถ่ายกันได้ครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวมา 8:30แล้วนะ 8:30แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูหมายกันครับผมนะนี่วันนี้ผมก็นำเบ็ดมานี่ครับผมนะ5 คันหรือ5หลังนะเหมือนเดิมครับนะอาชิโรดากอน10 ฟุตนะ โอเคครับ ดูสถานที่กันเลยรอบๆกันเลยไป นี่ครับนะสถานที่ นะคันเบ็ดจะวางอยู่ที่ระหว่างต้นไม้2ต้นนะครับผมนะนี่ครับน้ำขึ้นสูงเลย รอบๆครับ บรรยากาศดีครับผมเหมาะกับการพักผ่อนนะนี่ครับ อากาศดีครับผม เหมาะกับการพักผ่อนเลยทีเดียวนะ นี่ครับ ส่วนรถก็จะจอดอยู่ทางด้าน บน นะครับผมด้านบนนะ โอเค เดี๋ยวนี้ไปเอา เหยื่อน้ำกันเลยครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะกับ หัว กล้วยนะที่หมักไว้2 ปีนะ ชมกันเลยครับผม ชุดแรกลงเรียบร้อยแล้วผมนะเดี๋ยวมาชมกันครับนะแต่ก็ ยังดูเงียบๆนะผมไม่ค่อยมีปลาขึ้นนะผมมันก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ชมเลยครับ หลุดนะครับผมนี่ครับนะ แต่ได้ลูกตาปลามานี่ครับ นะฮะข้างล่างเป็นโฟมนะครับผมเป็นลูกตาปลานะครับผม ตะเพียนผมนะสายสวยเลยครับ หนึ่งตัวครับ สีไม้ครับผมนะตะเพียนสีไม้เลยครับผมนะ confirm ครับนะเหยื่อ กล้วยหมักกินดีครับ ตรงข้างหน้าครับผมนะฝูงปลาชะโดนะฝูงลูกปลาชะโด คือตอนนี้ปลาชะโดเข้าแล้วเห็นไหมครับหน้าเบ็ดเห็นไหมครับนะ ฝูงปลาชะโดเข้าแล้วนะ ปลาอื่นก็จะหายไปนะครับผม
ท็อกโตไหมพี่
ครับ คอกชะโด
จัดการให้
คอกใหญ่มากอ่ะ
เฮ้ยลูกมันยังเล็กอยู่เลย
ไม่เล็กนะพี่
เล็กไหม
ไม่เล็กครับ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้ แล้วเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรมันก็เข้าป่า
เรียบร้อย โอเคครับผมนะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:30แล้วนะผม กับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลหมายที่ตกคือหมายก่อนถึงสวนอาหารไหลวิวนะครับผมนะ 3:30ได้เวลากลับแล้วนะผมนะเพราะผมต้องมีภารกิจอีกต่ออีกนะผม สำหรับวันนี้ก็ ผลประกอบการก็คือได้ปลาตะเพียนล้วนๆเลยนะครับผมนะปลาตะเพียนไซส์3นิ้ว4นิ้วนะ ก็พอได้ทำปลาส้มอยู่หรือพอได้ทอดกรอบอยู่นะ สำหรับปลาอื่นปลานิล หรือปลายี่สกอะไรเงี้ยไม่เข้าเลยครับผมนะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำขึ้นนะช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะนะแล้วปลาก็ เข้าก่อหญ้านะผมนะ เลยทำให้กินเหยื่อยากนะ จากที่ผมถามนะพี่ๆเพื่อนนักตกปลาทุกคนก็ เป็นแบบนี้เหมือนกันนะผมช่วงนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับผมโอเคครับนะ ได้เวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวไป ดูปลาในช้างกันนะผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ นะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและทุกท่านนะผมที่ให้กำลังใจกับโก๋แก่บ้านค่ายนะครับผมนะและติดตามคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับนะเดี๋ยวจะชมปลาในกระชังกันเลยครับผมบ๊ายบายโอเคครับผมก่อนกลับครับ มาชมปลาในกระชังกันหน่อยครับผมนะ ปลาตะเพียนล้วนๆเลยนะครับผมบอกว่าปลาตะเพียนล้วนๆเลยนะ แต่สิ่งที่เราจะได้คือปลานิลนะครับผมนะ ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ทำอาหารได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับสำหรับเบ็ดอะไรก็อุปกรณ์ผมเก็บไว้แล้วครับผมนะ ดูครับปลาในกระชังกันเลย นี่ครับ ตะเพียนล้วนๆเลย นะครับ ตะเพียนทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม